มืดๆหน่อยเนาะ เพราะว่า ผู้คนยัง ไม่ค่อยออกมากันเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าแล้วนะคะ พี่น้อง โอเคค่ะ นี่น้ำก็จะมาเดินแบบเนี้ยประจำนะ น้ำให้ดูธรรมชาตินะคะ อย่างนี้นะคะ มันจะมีเครื่องออกกำลังกายด้วยนะคะ ท้องฟ้า วันนี้ก็ครึ้มๆฝนนะคะเนี่ย ตอนนี้ก็ เกือบจะเจ็ดโมงแล้วเพื่อนๆนะคะ ก็ เป็นแบบนี้นะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นเครื่องออกกำลังกายนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ ไปกันต่อนะ แล้วน้ำก็จะเดินแบบนี้ไปเรื่อยๆ ให้แบบว่าวอร์มร่างกายก่อนเนาะ แล้วเราจะไป fresh up ร่างกายตรงยกดัมเบลนะ นี่ก็เป็นน้องช้างนะคะ น้องช้างที่แบบว่าเดินไม่ได้นะ เป็นต้นไม้นะคะ ที่เขาตกแต่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องออกกำลังกายนะคะ ทุกคน เออก็มีคนมาออกกำลังกายแล้วนะ หนึ่งคนนะ รวมทั้งน้ำด้วย <laughs> สองคน โอเค มันเล่นไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเปียกนะคะ ค่ะ วันนี้น้ำก็ มาออกกำลังกายอีกแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ทุกคนก็เริ่มทยอยมาออกกำลังกายกันนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนสิริจิตอุทยานนะคะ มันก็จะมืดๆอย่างนี้หน่อยนะคะ นะคะ ทุกคน มันก็จะมืดๆนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกันนะคะ เล่นอันนี้นะคะ ก็คือแบบว่า จะโยกๆไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ ก็จะเล่นแบบอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เพราะว่าฝนมันตกเนาะ มันเปียกอะค่ะ อากาศมันก็ไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวน้ำก็จะออกกำลังกายแป๊บหนึ่งแล้วก็ก็จะไปละค่ะ โอเค อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ให้น้ำที่ช่อง YouTube ด้วยนะคะ ช่องน้ำพาแซ่บไทยแลนด์ค่ะ ตอนนี้น้ำก็ไปก่อนละค่ะ อืม สวยค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ โอเค อย่าลืมฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ อย่าลืม subscribe และกดติดตามกดกระดิ่งให้น้ำด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้ำหน่อยนะ โอเค วันนี้น้ำก็จะกลับแล้ว สวัสดีค่ะ